โอเคครับ สวัสดีครับ พี่คิงก่อนบ่ายครับ จาก EasyYukhon นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ เบื้องต้นอยากจะเอ่อถามความรู้สึกของพี่คิงหน่อยครับ กรณีที่โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ตัวส่วนตัว ซึ่งเอ่อเป็นประโยชน์ที่เอ่อพูดถึงมากในโลกออนไลน์ตอนนี้ครับ ที่พี่คิงบอกว่านักการเมืองไม่ใช่เทวดาถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ ครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาหาเสียงกับประชาชน ตอนนี้เอ่อพี่คิงมีความรู้สึกอย่างไรครับ ถึงเขียนระบายความรู้สึกแบบนี้ออกมาครับผม
คือจริงๆแล้วประโยคนั้นอ่ะมันเป็นประโยคเปรียบเปยประโยคเปรียบเปยว่าเอ่อนักการเมืองอ่ะก็เป็นเหมือนบุคคลทั่วไปซึ่งสามารถอ่าวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ในส่วนของการวิพากษ์วิจารณ์นั้นอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่ละบุคคลว่าจะวิพากษ์วิจารณ์แบบไหนวิพากษ์วิจารณ์ให้มันเกิดประโยชน์หรือวิพากษ์วิจารณ์ให้มันเกิดความแตกแยกอะไรต่างๆมีข้อเสนอแนะแนวทางอะไรไหมซึ่งคำว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าวิจารณ์กับคำว่าด่าเนี่ยมันต่างกันถูกต้องไหมครับทีนี้เราก็มามองอีกจุดหนึ่งว่าในเมื่อเวลาจะหาเสียงกกต.เองยังให้ดาราศิลปินเนี่ยทำหน้าที่เชิญชวนประชาชนมาเลือกตั้ง
ครับ อืม อืม ครับ
เท่ากับว่าดาราเองก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์การทำงานของนักการเมืองถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็ถ้านักการเมืองคือแบบว่าในสิ่งที่ผมมองก็คือว่าประชาชนอ่ะเป็นกระจกที่สะท้อนให้นักการเมืองได้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานบกพร่องอยู่นะหรือว่าทำงานดีอยู่แล้วถ้าถามว่านักการเมืองไม่ฟังเสียงของประชาชนเลยเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วตอนหาเสียงอ่ะทำไมคุณต้องมาหาเสียงกับประชาชนล่ะใช่ไหมตอนหาเสียงเนี่ยคุณเข้ามาคุณยกมือไหว้ไหว้ลูกเด็กเล็กแดงบีบขานวดขาน้ำท่วมก็เดินลุยเดินทะลุหลังบ้านวันละสามเวลา
ครับ อืม ครับ
แต่พอวันที่เกิดปัญหาเนี่ยมีนักการเมืองสักกี่คนที่เดินเข้ามาหาประชาชนแล้วถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
นักการเมืองที่ทำดีอยู่แล้วอันนั้นก็ต้องชื่นชมแต่นักการเมืองที่ยังไม่ได้ทำล่ะ
อืม
ถูกไหมครับอันเนี้ยในสิ่งที่ผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าทำแบบเสมอต้นเสมอปลายคุณจะไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในสภาแต่คุณจะมานั่งอยู่ในหัวใจของประชาชนถูกไหมครับ
อืมครับผม ยืนยันว่าเป็นการ
อันนี้ที่เราต้องการจะสื่อ
ครับ ยืนยันว่าเป็นการเปรียบเปรยอย่างเดียวไม่ได้ต้องการที่จะเอ่อโพสต์กระทบกระทั่งถึงใครทั้งนั้นใช่ไหมครับผม
เอ่อไม่ไม่มีเจตนาเลยครับเพราะว่าถ้าได้อ่านครบตามที่ผมพิมพ์ทั้งหมดนะต้องบอกก่อนว่าถ้าครบตามที่ผมพิมพ์ไปอ่ะจะรู้เลยว่าเราต้องการอะไรเช่นอ่ะสมมติ
ครับ
ทีมฟุตบอลที่ผมยกตัวอย่างนะ นักข่าวนั่งด้วยกันสองคน อาจจะเชียร์ทีมฟุตบอลคนละทีมก็ได้ แต่ตอนลงสนามแข่งขันนะมันก็ต้องบัฟกันถูกไหม
ครับ
แล้วก็ต้องด่านักฟุตบอลทีมที่ตัวเองเชียร์อยู่
อืม
ว่าเอ้ยเล่นไม่ดีเลยหรือทีมฝั่งตรงข้ามเล่นแรงเกินไปเราก็ต้องด่าแต่สุดท้ายพอเกมจบคือจบเกม ถูกไหมครับนั่นคือ
อืม ครับ
เอ่อมันต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยในในสิ่งที่ผมกำลังสื่อออกไปแต่สุดท้ายแล้วตอนเนี้ยที่ผมมองก็คือว่าปัญหาโค วิดมันไม่ใช่รอบแรกถูกไหมรอบแรกครั้งที่หนึ่งที่เข้ามาเนี่ยมันคือเป็นที่แบบว่า เป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนยอมรับ
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว รอบสองเกิดขึ้นมาอีกถูกไหมครับ
ครับ
และครั้งนี้คือรอบสามถ้าเปรียบปัญหาน้ำท่วมก็คือปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ทำไมมันถึงแก้ไม่ได้มันติดที่ตรงไหนอ๋อติดเพราะมันมีอะไรกั้นอยู่ติดเพราะตรงนี้ไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผมเรียนไปไงครับว่าติดตรงไหนแก้ตรงนั้นเราแค่หันหน้าเข้าหากันคุยกันทุกฝ่าย เราลืมไปเลยว่าไอ้นี่สีดำไอ้นี่สีขาว
ครับ
ไม่ต้องคิดถึงสีเสื้อแล้วถูกไหม อ่ะแต่มาเป็นเรามาเล่นทีมออสตาทีมเดียวกันอะ
อืม
ทำเพื่อให้ประเทศไทยมันผ่านพ้นวิกฤตไปได้แล้วมันจะได้มา เดินต่อไปข้างหน้าได้ทุกอาชีพเพราะยิ่งนานวันไป มันก็จะยิ่ง ลำบากหนักขึ้นถูกไหม
ครับผม
และที่ผมลงไปเลยว่าที่ผมลงเพราะผมไม่ชอบรัฐบาลณเวลานี้ที่ทำงานล่าช้า
อืม
ถามว่า ในมุมมองถามว่าจริงไหมยัง ขอทุกสิบสี่วัน แล้วเราจะมีความเชื่อมั่นตรงไหนเราจะวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรถูกไหมครับ
ครับครับ
อ่าอย่างช่วงสงกรานต์ขอความร่วมมือหยุดช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์ขอต่อมาจนถึงสิ้นเดือน นี่สิ้นเดือนขอต่อไปถึงวันที่
อืม
สิบเอ่อสิบเจ็ดพฤษภา แล้วผมถามต่อไปว่า หลังจากสิบเจ็ดพฤษภาเราจะได้ทำงานกันไหม
ครับ
ไม่ใช่อาชีพนักแสดงอย่างเดียวนักดนตรีพ่อค้าร้านค้าอะไรต่างๆเราไม่สามารถมาวางแผนการดำเนินชีวิตได้เลยถูกไหมครับ
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายเดินทุกวัน
อืมครับผม
ค่ากินค่าน้ำค่าไฟ มิถุนาเปิดเทอมและผู้ปกครองเตรียมเดือดร้อนแน่นอนถูกไหมแต่รายรายรับมันไม่มีเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างของผมเองก็คือหยุดงานมาตั้งแต่วันที่สองเมษา ผมก็ไม่ได้ไปเรียกร้องกับใคร ถูกไหมรายจ่ายเราเป็นสิ่งที่เราสร้างมาเองแต่สิ่งที่กระทบก็คือว่าก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐไงครับให้เราหยุด
ครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดการถ่ายทำ
ครับ
เงินมันก็ไม่มีเข้ามา
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้นั่งงอมืองอเท้าเราก็หาของมาขายมาเสริมเรื่อยๆเพราะว่าเราเข้าใจว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาของ ระดับโลกแต่ก็ขึ้นอยู่ว่ากระบวนการจัดการจะทำยังไงให้ปัญหานี้มัน จบลงไปเร็วที่สุด
ครับ
ถ้าในส่วนตัวของภาครัฐเองทำไม่ไหว เอาภาคเอกชนภาคประชาชนมาร่วมด้วยไหม แต่ก็ต้องมีความชัดเจนว่าเช่น ขอ ถึงสิ้นเดือนมิถุนา ปัญหานี้จะจบหมด แต่ภาคประชาชนภาคเอกชนต้องร่วมมือกันหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามประชาชนยอมรับไหมอะไรตรงเนี้ยผมว่า นั่นคือสิ่งที่ตอนนี้ประชาชนคาดหวังมากกว่า
อืมครับผมทีนี้พูดถึงการบริหารงานของรัฐบาลในช่วงโควิดครับถ้าให้พี่คิงวิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบาลหรือนักการเมืองในสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยพี่คิงมีอะไรอยากจะวิพากษ์วิจารณ์และอยากให้รัฐบาลหรือนักการเมืองปรับปรุงการทำงานในช่วงโควิดนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าช่วงนี้คือเรื่องการสร้างความเชื่อมั่น
อืมครับเพราะอะไรครับ
ถูกไหม ตอนนี้ประชาชนคือไม่มีความเชื่อมั่นแม้กระทั่งในเรื่องของวัคซีนถ้าเราเห็นในสังคมโซเชียลหรืออะไรต่างๆตอนนี้เสียงมันแตกหมดประชาชนทะเลาะกันหมดไอ้วัคซีนตัวนู้นเป็นยังไงไอ้ตัวนี้เป็นยังไงเป็นการปล่อยให้ประชาชนหาข้อมูลเองและความเชื่อมั่นที่ประชาชนจะได้รับคืออะไร
ครับ อืม ครับ
ซึ่งถ้าบอกว่าวัคซีนตัวที่จะฉีดให้กับประชาชน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนอุ่นใจได้ไม่มีผลข้างเคียงเรามีตัวอย่าง คนที่ฉีดแล้วหรือยังใช่ไหมที่จะมาแสดง ความเชื่อมั่น ผมว่าประชาชนต้องการแค่นั้นจริงๆ
ครับ
ถ้าเขามีความเชื่อมั่นเขาพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการจัดระเบียบไปลงทุกพื้นที่ไป
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับผมทีนี้ในฐานะที่พี่คิงเป็นนักแสดงอะครับในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอกล่าสุดเนี่ยนักแสดงได้รับผลกระทบในวิกฤตนี้อย่างไรบ้างครับและส่วนตัวแล้วมีการรับมือยังไงบ้างอะครับในมุมมองของนักแสดงตอนนี้ครับ
ถามว่านักแสดงมีผลกระทบอย่างอย่างไรก็คือตอนนี้ก็คือกองถ่ายเนี่ย ไม่ได้ออกถ่ายทำงานประจำที่เราเคยได้รายการประจำที่เราเคยได้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นเงินที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้อง หมดไปรายได้เป็นศูนย์ แล้วเงินเยียวยาเราก็ไม่สามารถรับได้เนื่องจากฐานรายได้ฐานภาษีของดาราสูงกว่าถูกถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้รับ การเยียวยาอะไรตรงนี้เลย สิ่งที่เรารอสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่างานจะกลับมาดำเนินการเมื่อไหร่เท่านั้นเราสามารถทำงานเลี้ยงตัวพวกเราได้
อืม ครับ อืม
แต่ถ้ามันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเราก็ไม่สามารถที่จะวางแผนชีวิตต่อไปได้การเตรียมการรับมือเราให้ความร่วมมือกับภาครัฐทุกอย่างอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับ
ถูกต้องไหมครับไม่ไปเที่ยว
ครับ
ไม่ไปสังสรรค์ไม่ไปในจุดเสี่ยง
อืม ครับ
เราให้ความร่วมมือทั้งหมด แต่สิ่งที่เราก็รอรอว่า แล้วเมื่อไหร่ ถ้าบอกว่าอย่างที่ผมบอกย้อนกลับไปเหมือนเดิมบอกว่า เดือนมิถุนาเดือนมิถุนาได้แน่นอนสิ้นเดือนมิถุนาได้แน่นอนเราก็จะวางแผนชีวิตต่อไปดำเนินการคุยกับไฟแนนซ์คุยกับสินเชื่อคุยกับธนาคารคุยกับโรงเรียน ว่า มิถุนานะ เราได้ทำงานแล้ว
ครับ
เราก็จะกลับมาเดินอย่างปกติถูกต้องไหมครับตอนนี้
อืม ครับ
ขอความร่วมมือให้ประชาชน นำเงินเก็บ มาใช้ เนี่ยจะใช้จนจะหมดแล้วครับ
ครับ
แล้วหมดแล้วจะทำยังไงต่อเพราะมันไม่ได้มีอะไรสนับสนุนเข้ามาเลยถูกต้องไหมงานงานไม่ได้ทำนี่คือผลกระทบ
อืม ครับ อืม
อันนี้แหละครับที่ที่ผมตำหนิไปก็คือเรื่องเดียวที่ที่วิจารณ์ไปก็คือว่าที่ทำงานล่าช้าแต่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ว่า จะมาสร้างความแตกแยก
ครับ
แล้วก็เน้นย้ำเลยคือเข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แล้วก็หลายๆหลายๆที่ที่ไป กระจายกันต่อ
ครับ
โดยที่ไม่ได้ มองในสิ่งที่เราโพสต์อะไรเงี้ยผมผมก็เข้าใจและผมไม่โกรธด้วยคนที่คอมเมนต์มาต่อว่าหรืออะไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาในเมื่อเขาไม่ได้ข้อมูลที่เท็จจริงข้อมูลข้อเท็จจริง
อืม ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะรู้สึก สะท้อนกลับมา
อืม
เพราะเรากล้าโพสต์เราก็ต้องกล้ายอมรับ
ครับ
แต่ถ้าเขาได้ฟังได้อ่านครบทุกตัวอักษรเขาจะเข้าใจความหมายของเราเลยว่าคืออะไรเราต้องการให้ความสามัคคีอันนั้นกลับมาแล้วเราจะเดินไปด้วยกันได้ประเทศไทย
ครับผมพี่คิงครับเข้าเรื่องในเรื่องของมาตรการการเยียวยาของภาครัฐที่ผ่านมานิดนึงครับในมุมมองส่วนตัวของพี่คิงครับมองยังไงกับมาตรการเยียวยาต่างๆของรัฐบาลนะครับทั้งคนละครึ่งเราชนะเรารักกันเนี่ยคิดว่ามาตรการเหล่านี้สามารถช่วยเยียวยาพี่น้องประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนครับผม
คือมันช่วยได้ในระยะสั้นแต่มันไม่ได้ช่วยในระยะยาว ถูกต้องไหมครับ
อืมครับ
ก็คือเงินได้มาประชาชนเขา คนที่เขาได้รับสิทธิ์อ่ะ คนที่ได้ใช้คือคนที่ได้ประโยชน์แต่คนที่ไม่ได้ใช้ก็คือคนที่ไม่ได้ประโยชน์และประชาชนประชากรอ่ะมีกี่
ครับ
กี่ล้านคนเจ็ดสิบล้านคน
อืม
เงินที่เยียวยาไป ตกถึงมือประชาชนกี่คนอะไรตรงนี้แต่ถามว่า มันมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์
อืม
แตกต่างกันคือคนที่ได้รับเงินเยียวยาไปมันได้ประโยชน์อยู่แล้วแต่กับบุคคลที่ถูกมองข้ามไปเขาไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันก็มีผลกระทบอยู่แล้ว
อืมครับผมแล้วจากปัญหาที่พี่คิงพูดมาสักเมื่อสักครู่อะครับพี่คิงมีอะไรอยากจะเสนอในเรื่องของมาตรการเยียวยาให้กับภาครัฐบาลไหมครับเพื่อที่จะครอบคลุมและเข้าถึงประชาชนมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องมองทุกสาขาอาชีพมีความสำคัญเท่ากันหมด
ครับ
ตอนนี้ที่น่าสงสารสุด นอกจากชาวบ้านชาวรากหญ้าแล้วชาวบ้านชาวรากหญ้าเนี่ยยังได้รับไอ้ บัตรไอ้โครงการคนละครึ่งเราชนะอะไรถูกไหมครับ
ครับ
แต่กลุ่ม เนี้ยยังไม่มีการพูดถึงเลย ว่า เขาจะได้รับการเยียวยาอย่างไร
ครับ
มี อะไรที่มาดูแลพวกเขาเหล่านี้กลุ่มศิลปินดาราก็คือกลุ่มคนอาชีพถ้าเราบอกว่าแล้วทำไมไม่ไปทำการค้าขายถามว่าคนจับกีตาร์ให้ไปจับกระทะเขาสามารถทำได้ไหม
ครับ อืม
แล้วเขาต้องลงทุนเอากีตาร์ไปขายเพื่อซื้อกระทะหรือเปล่า
ครับ
ถูกต้องไหมครับมันก็มีในเรื่องของเงินลงทุนซึ่งเขาถนัดเขาเป็นคนภาคกลางคืนแต่คนกลางคืนไม่ได้ทำงานเลย
ครับ
เขาจะอยู่อย่างไรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ามองเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม
กลุ่มนักดนตรีวงดนตรีไม่ใช่ว่ามีแค่ตัวศิลปินคนเดียวอย่างผมทำวงดนตรี มันจะมีทั้งนักดนตรีมีทั้งลูกน้องคอนวอยเวทีแดนเซอร์เครื่องไฟ
ครับ
มันเรียกว่าองค์ประกอบองค์ประกอบของมันอ่ะมันกว้าง
ครับ
ถูกไหมครับเพราะถ้าเรามองข้ามกลุ่มคนอาชีพนี้ไป เขาพวกนี้แหละที่ ก็ไม่จะไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้อง อะไรจากใครได้
อืมครับผมสุดท้ายครับพี่คิงมีอะไรอยากจะฝากถึงเอ่อพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญหน้ากับเอ่อวิกฤตโควิดในระลอกสามนี้บ้างไหมครับเชิญครับ
ก็ให้ทุกคนสู้ๆครับแล้วก็ อย่างแรกเลยไม่มีใครดูแลตัวเราเองได้เท่าเราดูแลตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราดูแลตัวเราเองสร้างภูมิคุ้มกันหนึ่ง ทางด้านร่างกายไม่เจ็บป่วยไข้ สองทางด้านการเงินนะครับก็ให้ให้สำรองไว้ให้ดีว่า
ครับ
มีแค่ไหนอะไรยังไงส่วนคนที่ ยัง เรียกว่ามีรายจ่ายหนี้สินกับทางสถาบันการเงินนะครับยอมไปลองลองไปคุยกับเขานะครับลองไปคุยกับเขาดูนะครับ เอ่อเพราะผมผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดกำลังใจนะครับถ้าคุณมีกำลังใจที่ดีพร้อมที่จะสู้ต่อไปผมเชื่อว่า
อืม
ก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ
ครับ
ครับ